บ้านพี่ขาดคงหุงข้าวมาแล้วมาแล้วจวดจาดฟาดบึ้ม ไปเก็บถั่วกรอบกรอบมาไปเก็บถั่วมาจะตำใส่ปลาปรากฏว่าปลาก็ใส่พริกใส่กระเทียมสอง ปกปก พัพยาปกปกอันนี้ไม่ใช่พัพยาจะตำถั่วนะคะ ตำถั่วใส่น้ำปลาร้าขวดนัวนัว ใส่นัวนัวตำจวดจวดตำถั่ว เมื่อวานนี้ตำแตงก็ซดน้ำแต่ตำถั่ว ก็อร่อยนะคะ ตำถั่วเดี๋ยวมีปลาอยู่ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวจะทำปลาย่าง ทำไปสองครัวนะครัวครัว ตำถั่วดูสิถั่วเมืองนอกก็ ถั่วแบนๆยาวๆแต่มันกรอบกรอบค่ะมันกรอบกรอบมันกรอบมันกรอบมันยาวมันแบนๆก็ยังหมักถั่วแปะบานเฮาบอ เนาะใส่มะนาว ตำถั่วจะตำถั่วใส่มะนาวใส่มะเขือเทศจวดๆไปเลยจะตำถั่ว จะตำถั่ววันนี้จะตำถั่ว จะตำถั่วจะตำถั่วจะตำถั่วจวดจวดไปเลย เอา ฝั่งทางนั้นก็ จะตำถั่วนะคะปอกปอกมาช่วยทางนี้ก็เดี๋ยว ครัวมีสองครัวมีสองครัวครัวฝรั่งแล้วก็ครัว แล้วมุมนี้อะไรจ๊ะสปัสซลี่วิธีการต้มนะคะน้ำเดือดๆเอาลงแล้วอันนี้เจ็ดนาที เจ็ดนาทีเท่านั้นนะคะ มักกะโรนีสปัสซลี่ อันนี้นะคะลวกผักไม้ ผัดผักรวมผัดผักรวมผัดผัก อย่าลืมทานผักนะคะสาวๆอย่าลืมกินผักสาวๆอย่าลืมกินผัก ผักแล้วก็อันนี้ตุ๋นเนื้อเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น ตุ๋นสองชั่วโมงแล้วค่ะเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ที่ตุ๋นเนื้อ ดูสิ สีมัน สีมันไม่น่าทานแต่มันจะอร่อยมากนะคะแต่มันก็เป็นสีอันนี้ เนื้อตุ๋นแต่วิไม่ทานเนื้อแต่พ่อใหญ่เพิ่นทานเนื้อตุ๋นกับสปัสซลี่ ดูสิก็ตุ๋น สีไม่น่าอร่อยแต่มันอร่อยอร่อยตุ๋น สามชั่วโมงแล้วก็ตุ๋น ทานกับสปัสซลี่ทานกับนี่นะคะ ทานกับผักเสิร์ฟพร้อมผัก จานใหญ่ๆผักจัดจานที่สวยเสิร์ฟ ผัดผักกับมักกะโรนีแต่อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว สาวๆอย่าลืมทานผักวิตามินนะคะ ไปไปตำถั่วจวดๆกับ Vivi แป๊บหนึ่งไปเลย ใส่น้ำปลาร้าก็มีไม่มีตอนมีแต่มีแต่ปลาร้าขวด น้ำปลาร้าขวดผู้ใหญ่ใหม่พี่ล้อมพ่อ จวดจวดจัดจัดไปเลยค่ะ ซีดซาดตำถั่วกับปลาย่างมันอร่อยอร่อยนะคะข้าวเหนียวหมดเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะไปซื้อข้าวเหนียว